สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์สุขุทุกคนเด้อพี่น้อง วันนี้มาพบปะกับสองบ๊อบบี้สายด้วยคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้บ๊อบบี้มาหาจอห์นนี่คือเก่าอีกแล้วพี่น้อง หลังจากที่ห่างหายไปเป็นลอนดอนนะพี่น้องไปห่างหายจากการเฮ็ดคลิป แต่โดนเนี่ยแหละพี่น้อง มื้อนั้น เอฟ ซี ท่านใดที่ได้เบิ่งคลิปเนาะบ๊อบบี้เอาโทรศัพท์ กับจอห์นนี่บ่เนาะ บ๊อบบี้มาเอาโทรศัพท์กับจอห์นนี่ ไปสอม หรือว่าไปแปลงนะพี่น้องไปแปลงในโทรศัพท์ <laughs> เดี๋ยวจักโทรศัพท์รุ่นอิหยังบ๊อบบี้ก็บ่ฮู้เนาะ ซึ่งน่ะอีแม่เนี่ยฝากเงินอันน่ะซื้อแต่รุ่นซื้อให้จอห์นนี่พี่น้อง ทำอีนั้นเป็นอาการที่แบบว่ารับ อาการ ปิดเครื่องเปิดเครื่องเองแต่มันเด่นยังบ่ได้พี่น้องมันปิดเครื่องแล้วมันก็เปิดแล้วมันก็รับปิดเครื่องรับเนาะพี่น้องบ๊อบบี้เอาเมื่อ แปลงให้เพิ่นเอาเมื่อซ่อมให้เพิ่นพี่น้อง มันก็บ่ได้เอาเมื่อเมื่อเบิดเมืองปากเซก็บ่ได้เนาะพี่น้องก็ค่อนข้างว่าบ่ได้หั้นแหละ โทรศัพท์บ่ฮู้ว่ารุ่นหยังพี่น้องคอมเมนต์มาได้เด้อ บ่ได้ซ้ำตายอย่างถาวรเด้อพี่น้องรุ่นนี้ บ๊อบบี้ก็เดินมาหาเนาะเอาโทรศัพท์ไปแปลงให้เพิ่นประมาณ สองสามอาทิตย์เพิ่นถาพี่น้องเอ้ย มาบ๊อบบี้ก็เลยว่าบ๊อบบี้สิซื้อทุเรียนมาให้กินเนาะพี่น้อง ซื้อทุเรียนก็ในราคาแพงเติบเนาะ บ๊อบบี้ก็ได้ซื้อทุเรียนมาอันนั้นเพิ่น ไปปลอบใจพี่น้อง ประมาณสองโลพี่น้องสองโลปลายนิดๆเนี่ยสองโลสองพี่น้อง สองโลสอง ทุเรียนหมอนทองเนาะก็ในราคา สามแสนห้าพันกีบพี่น้องสามแสนสามแสนนี่แหละ โลหนึ่งกิโลหนึ่งประมาณสองร้อยเศร้าบาท อยู่ทาง บ้านบ่ปีหัน หมอนทองหันโลสองร้อยเศร้าบาทพี่น้อง นี่แหละประมาณ สามแสนปลายพี่น้อง บ๊อบบี้ก็ได้ซื้อทุเรียนไปปลอบซะน้องมันนี่บ๊อบบี้ก็บ่ได้ซื้อเป๊ปซี่เด้อเพราะว่าเป๊ปซี่กินกับทุเรียนบ่ได้เนาะบ๊อบบี้ก็เลยบ่ซื้อซื้อแต่ทุเรียนประมาณสามแสนปลายพี่น้องแต่ก็บ๊อบบี้ก็หาก็ได้กินครั้งที่สองครั้งทำอิฐหาไปกินกับหลายคนได้กินกับแฟนเฮาอีหยังหั้นนะพี่น้อง มันเป็นทุเรียนที่มีแต่ในบ๊อบบี้ก็ได้ซื้อทุเรียนหมอนหมอนทองเนาะรอบนี้ไปฝากเพิ่นหั้นแหละพี่น้อง โทรศัพท์เพิ่นก็ตายอย่างถาวรเด้อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ๊อบบี้มาแต่ปากเซมาแต่เอาโทรศัพท์ให้เพิ่นเนาะมันแปลงบ่ได้บ๊อบบี้ก็ เลยอันนั้นมาหาเพิ่นเด้อเพราะว่าซื้อบักทุเรียนเนาะ แล้วก็ สิไปหาเพิ่นพี่น้องเพิ่นสิรู้สึกจั่งใดโทรศัพท์เพิ่นแปลงบ่ได้หั้นแหละ ไปพี่น้องเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่เที่ยงหน้าเด้อเนาะว่าสิพ้ออาวหรือบ่หรือสิพ้อไผเนาะเพราะว่าเฮามาบ่ได้บอก เพราะว่าเฮามาแต่ปากเซมามาแต่เอาโทรศัพท์บ๊อบบี้ก็เลยมาหาน้องเด้อเนาะ ไปพี่น้องเจอกันบ๊อบบี้มาหอหน้าลุงเดือมเคยกินนะบ่ทุเรียนฮะเคยจาก <laughs>
กินกาแฟซะแดขอก็
อันนั้นบ่มีไผมาหน้าบ่นี่
บ่มื้อนี้
ได้แต่ว่ากะมุงฮะ
จักอยู่บ้านพุ่นแหล้วพุ่นอยู่บ้าน
<laughs> อีหยังอ่ะกูก็เมื่อยคือกันเขาก็ตัวกูกูก็มาตัวมึงแหน่ ประมาบ่มันบ่ไล่เนี่ยมาให้เบิ่งย่านมาบ่เชื่อ <laughs> มันบ่ไล่อีหลีนี่ มันเป็นน้ำหยังมันโทรศัพท์ก๊อป มันก็แปลงบ่ได้จ้าจะได้เอาเมื่อไทยเพราะว่าเอาไปแปลงปากเส มันบ่ได้จอนเอาไป ตะเดียนมาปลอบใจ มันเป็นโทรศัพท์ก๊อปจอนมันก็บ่ได้ ก็ยังสิหาเงินสิเอามือให้ไอ้น้อยไอ้น้อยเราก็แปลงบ่ได้คือกันดอก มีแต่ว่าสิไปหาตู้เจ็ดแปดแสนหามาให้ใช้ก่อน โอ้ถ้าโทรศัพท์เป็นเท่าใด
เดือนหนึง
บ่ได้ดอกจอนเดือนหนึ่งกูมาวันที่สิบปลายโอ๊ะ
เขาบ่ได้แก้สำนักเนาะ
แกเนี่ยมันบ่ได้
บ่ได้แก้
โอ้
แก แกในแม่โทรเดียนะกูก็อยากก่อน บ่มีใครอยู่บ่นี่
ได้บ่ฮะ
โอ๊ะ
บ่ได้เด้อ
บ่ได้
คือเก่า
อืม
ได้ละดีเบิด
เสีย
ว่าอย่าง
โทรศัพท์นี่ใหม่เนาะ
นั่นล่ะ
บ่ได้ก็บ่ได้เด้อสิสิได้
สิซื้อโทรศัพท์ราคาหมื่นสองให้ดอกก่อนเจ็ดแปดแสนมันบ่ทัน
บ่ซื้อเด้อ
โอ้ยใช่บ่ก่อน
เออออกเดือนละสิบล้าน
ปู้สิบด้าน พี่น้องไอ้สัตว์มันเบาให้ข้อย
แกยังกูบ่อยากกูเด้อ
มึงบ่อยากบ่มึงบ่อยากก็ปอกให้ลุงเดือมมันได้กิน
เด้ปอเปะเอาได้
ปอกจังไหนเขากรีดให้ซื่อๆกูก็อยากได้นี่
อันเดียว โอเค
มึงบ่อยากโอ้ยราคาแพงสามแสนพู้นเด้อ
กินกินบ่ลงกินบ่ลง
โอ้
<laughs>
จนเอาจนเอา อันนั้น
กินบ่ลงวะนี่ โทรศัพท์มัน ของจักมันยี่ห้อหยังก็บ่ฮู้พี่น้อง โอ้ยมึงสิไปเฮ็ดแนวนั้นจอน อุ้ยใช่บักจอน
โอ้ดอนใส่ดอนมัน
มึงก็ตะปาดถึงดุ
มันแตกเองบ่
มันหนา
เดี๋ยวเข้าปาด
เขาปาดอันนั้นให้ เนี่ยมาก่อนมันปาดบ่ได้ก็เลยให้เขาปาดให้ซะ
ตัว
เพราะว่าโทรศัพท์มันก็แปลงบ่ได้พี่น้องเอ้ยข้อยก็บ่มีเงินสิซื้อให้มันดอก
มันก็แล้วแหละ มันเป็นน้ำเครื่องเอียงของเพิ่น
อืม เสียเมื่อเลยบ่โทรศัพท์
ฮะ
เป็นเป็นหน่วยเป็น
เสียเมื่อ
เกา
หน่วย
บ่โทรศัพท์
เมื่อเสียไปให้ไอ้น้อยอีเมลแล้วว่าไอ้น้อยแล้วก็มันก็แปลงบ่ได้
ในนี่มัน
เอามา
ไอ้น้อยอยู่ไส
ปากซิ
เดี๋ยวนี้หั่นใด
เออแต่ว่ากูบ่จักบ่อนเฮาอยู่ กูก็เมื่อยนำโทรศัพท์มึงมึงก็โทรนำกูกูก็เมื่อยคือกัน
แปลงแค่ข้าง
โอ้ย เขาว่าแปลงบ่ได้
เขาบ่ได้แก่มันเกะ
แกะเป็นหยังเขาสิบ่แกะกูนี่อยู่บ่อนเขาแกะ
เขาบ่เก่งคือคนไทย
มันแก้มเลย
ช่างบ้านเฮามันก็บ่อันนั้นปานใดดอก
เฮ็ดอันนี้ต้มข้าวเจ้าแล้วเอาตัวนี้ลงใส่
อืม
เฮ็ด
อุ้ยใช่ป่ะมันน่าใหญ่แท้
เฮ็ดปรุง
หน่วยเท่าไหร่นะ
สามแสนนึงว่ะ
พูด
กูกินก่อน
โอ้ยไปซื้อโทรศัพท์กูยังได้สามแสน
อืมกูก็อยากเนาะ เอาเอาไปโรงเรียนสิ
โอ้เขาปาดไว้
อืมน่าใหญ่อีก ฉันกูบ่อยากกูจะซื้อจอน
แต่เท่าไรเงินเดือน
ใจวุ่นหัวไข่
กูซื้อจนซื้อท่อ
หืม
จะได้
ไป
แล้วแล้วนัว
ไป
แล้วแล้วนัววุ่นหัวไข่
อยากแล้ว
ว่านจูดว่าน
โทรหาเมื่อโทรหาอีแม่วงหนึ่งเนี่ย เมื่อนี้แม่ครับ
หายซะป๊อก อีเมลห้ากูโทรทางเฟซ กินไม่ต้องเรื่อง
โอ้วันนี้บ่ ยอดพร้าวทุเรียนเป็นเด้อ
ของเขาเก็บให้ละ
ฮะ
กินกับข้าว
อันนี้
บ่อยากก็แล้วจอนบ่อยากกูก็สิกินกับลุงเหลือง เสียมุกเสียใจยังมันสิมีธุรกิจ
อีแม่เราว่าจังไดอีแม่
เออแปลงบ่ได้ก็เฮ็ดจังได๋ซะเออ ก็สิโอนเงินให้เราคืน
โอนให้ไผ
โอนให้อีแม่สองแสนห้า
เท่าไหร่
มันก็ออกช่วยกัน มาเขาก็บ่ได้เสียเงินดอก
ซื้อบ่ได้ฮอดปี
โทรศัพท์มันก็ของก๊อปบ่แม่นว่าดูถูกมันมันเป็นแนว
ร้อนหน่อยร้อนใหญ่เนาะ
หันกระดานปลายกันเลย คือบ่สั่งเอาในแอป Lazada
มันก็ล้านปลายคือกันหั้นแหละตัวนั้น ตัวนั้นเจ็ดแปดแสนแล้วบีโบอีหยังอีหยังกู
โทรหาอีพ่อก็ติดต่อบ่ได้
โอ้ย มันก็นะ
ติดต่อบ่ได้อีพ่อก็ดิ
เอาไปลุงเดือมหั้นสิ
ให้สาบสูญนะเอ้าหัวหน้า
เออ
เป็นจั่งใด
น้องทุเรียน จึง
แซ่บอยู่บ่ลุงเดือม อืมมึงบ่ต้องเสียใจดอกจอยมันเสียธุรกิจอีสัง สามแสนได้น้อยเดียวนะ
ซื้อใส่สไฟ
อืม
สีนบ่ได้เนาะ
มันฝากซิ
เพิ่นสีนบ่ได้
เมื่อเซ่ผู้
เอ้าคงไปแปลงอยู่ซิ
ลองแปลงดูซิ
ออกเท่าได้เงินเดือนมื้อนั้น
ออกแค่เงินเดือนก็ออกครับ
ตัวหน่อยตัวใหญ่มืออื่นแนวนั้นแนวนี้
เขากับตัวกูคือกันกูก็ว่ามืออื่นอือกูเฮ็ดจังอ่ะ
กูบ่อยากเสื้อสั่งอยู่แล้วสร้างแปลงโทรศัพท์
อืม เอาใส่ถุงค่ะ
ครับบ่เก่ง
เอาไปโรงเรียนกัน ยังก็ มึงว่า บ๊อบบี้สิเมื่ออะไรพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผู้มึงก็ว่าไปได้ไก่จอนในตะกะฮะ
อย่ามัน
ผู้เต็มอยู่ ไป ถ้าไปเบิ่งกะเพิ่นได้กะเลยเด้อ
โจ้
ผู้คือจังมันมีไผแยง ไอ้ตะกะสามตาเลยเนาะ
ตา
ใช่ ป้าดแต่หกตาเลย มึงเอาจักมือจอนมึงจะไงหกตา
สองหมื่น
ไก่กระด้างพ่วมกระดูกอ่อนป้าดที่ตัว หนึ่งสองสามสี่ห้า มันขาวทั้งหลายสะ ป้าดต้นอ่ะ
โซ่
ต้นมะเขียบก็ตั้งเป็นดอก เออ
ตายเอาลูกมึงแน่ล้างกู
หน่อไม้ก็บ่มีบ่ แมงขนุนก็บ่ได้แย่งว่าต้องเดือม แมงขนุน
กินไหนก็นอน
มันเกินมันบอกให้แต่ดุ บ่
โซ่ฮะ
บ่ได้แย่งแมงขนุนบ่
บ่ ไหลอยู่ทาง ไม่ไปค้ามอยู่แล้วผู้เถื่อ
เห็นเข้าไปไต่อีดอก ดอกข้างนอกก็ตั้งเป็น
ไปบ่ได้ผู้ผู้ท่านว่าไปเยี่ยง
แล้วก็ตัดรูปหน้าปกสามคนมึงกูลุงเดือมหาคือกันขนาด
ยังกินนู่นอะไร
อันเดียว
เออไก่ไก่ลูกอ่ะโซ่โซ่โซ่ อู้ยไก่สุ
ไล่ไก่ออกจากตะกะอีหยังคือมาเห็ดได้แท้
โซ่
ไปไหนแม่จอนไปได้
บ่บ่ยา นี่ก็ทุนใส่ก็บ่ยา โซ่
เฮ็ดพออีปานแปลวทางไหน
ฮะ
จักบ่มีดอก
เจ้าก็ยิงไก่ไหลเชียวเนาะ อืมเฮ้ยมันก็ยากอยู่เด้ จอนมันคือบ่ยิงได้เชียวแล้ว สิได้มืออะไรเมื่อย
มึงมาแต่เซ่
ไอ้ตัวเดียว
เออมีควายงวดจักโตเหมือนปีนี้ปีนี้
งัวตัวเดียว
ควายค่ะ
กล้วยหา
กล้วยยังปล่อยอยู่
โอ้ยควายขึ้นมา เอ้ยมาป้าควายไปได้ค่ะ
ปล่อยเจ้าก็สิเอามาผูกแล้วเขาตกกาเลย เขาเริ่มตกกาเลย
อืม เดี๋ยวสิมือเอาก่อนเด้อ
แต่ว่ามันนั่งสั่นเนี่ยกะตะกะเขาก็ได้
เอาโทรศัพท์เมื่อคืนเอามาให้มันเบิ่งเพราะเดี๋ยวมันเป็นกำลังใจ
เขาก็จะผูกไว้ให้ สองโคน
ไปเมื่อก่อน